ย้อนโมเมนต์ท็อปดารณีนุชพาแฟนเปิดตัวกับลูกๆทำไมถึงไฟเขียว รายการคุยแซ่บshowวันนี้พูดคุยกับนักแสดงสาวท็อปดารณีนุชที่ได้ควงแฟนหนุ่มคุณไมโลมาเปิดใจถึงเรื่องหัวใจแบบหมดเปลือกพร้อมกับย้อนเล่าวินาทีเปิดตัวบอกกับลูกๆว่ายังไงบ้าง สิ่งที่ยากสำหรับพี่ๆในวัยนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องลูกท็อปใช่ไมโลใช่นั่นคือเรื่องแรกเลยที่คิดเราคุยกับลูกยังไงท็อปตอนคุยกับพี่ไมโลพี่ก็เล่าให้ลูกฟังว่าแม่คุยกับเพื่อนอยู่นะเขาก็ถามว่าเพื่อนคนไหนเพราะเขารู้จักเพื่อนแม่ทุกคนก็บอกว่าอันนี้ลูกไม่รู้จักหรอกจนตอนหลังเราเริ่มไปเดินออกกำลังกายก็เลยบอกว่าแม่คบคนนี้อยู่นะ ลูกคนเล็กก็อ๋อรับรู้แต่ลูกคนโตเขาแยกบ้านไปอยู่กับภรรยาคนนั้นทำตัวเป็นพ่อคนโตจะใจร้อนเขาจะอยากรู้ว่าเขาเป็นใครทำไมผมไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะโทรไปสืบ เพื่อนมัธยมแม่ที่เป็นผู้ชายลูกคนโตจะรู้จักเขาจะสืบทำงานอะไรเราก็บอกว่าใจเย็นๆยังไม่บอกอะไรเยอะเราก็ให้เจอลูกคนเล็กก่อนเพราะเขาเป็นคนชิลใจกว้างแล้วค่อยมานัดเจอลูกคนโตโชคดีตอนที่เจอมีเรื่องที่ต้องคุยกันเพราะลูกคนโตเขาจะขายรถปรึกษาทางนี้ก็คุยกัน หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวกันแล้วเขาก็มาบอกว่าคือลูกจะดูพี่ไมโลตลอดว่าเป็นยังไงเขาบอกแม่เขาเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็สบายใจขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอกเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราสองคนรวมถึงตัวเขาด้วยไปเที่ยวกระบี่ด้วยกันเพราะว่าน้องคนเล็กไปบวชอยู่ก็เลยพากันไปเที่ยวกระบี่ต้องขอบคุณลูกๆใจกว้างเขาเป็นคนเปิดใจถามว่าเขารักเราเขาห่วงเราไหมรักเขาพูดกับเราว่าแม่ได้ทำทุกอย่างตามคำพูดที่ให้ไว้กับผมคือพอเลิกกับคุณพ่อเขาเราก็ไม่มีใครแล้วเราก็เลี้ยงเขามาจนเขาเติบโตจนเขาแข็งแรงแล้วแล้วตอนนี้เหมือนเป็น part ที่เธออยากจะมีความสุขก็ให้โอกาสเธอนะ พี่ไมโลเตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปเจอกับลูกของพี่ท็อปไหมไมโลก็เตรียมตัวครับแต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นจังหวะพอดีเขาอยากปรึกษาเรื่องรถพอดีเพราะผมก็ทำรถมือสองอยู่ก็เลยได้คุยมันเลยง่ายแล้วที่เขาชวนไปกระบี่ส่วนหนึ่งเขาก็คงอยากจะเห็นด้วยว่าเราเป็นยังไงเพราะมันจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลายวัน ฝั่งพี่ท็อปผ่านมาแล้วฝั่งพี่คุยกับทางบ้านยังไงไมโลลูกผมจะเด็กกว่าอยู่ม.4 ม.5 เขาก็ฟังเราอยู่แล้วเราอธิบายให้เขาฟังเราไม่ได้ทำอะไรที่เขาไม่เห็นมีอะไรก็บอกลูกเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใส่ใจเขามากกว่าหน่อยด้วยความที่เขาดีกว่า เขาเจอพี่ท็อปเขากลัวไหม ไมโล ไม่เลย เขาชอบ คนนี้เขาเข้ากับเด็กได้อยู่แล้ว ทำยังไงถึงจะชนะใจเด็กๆ ท็อป เราต้องไม่พยายาม เป็นธรรมชาติ เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามาเพื่อแทนใคร เราไปในฐานะไปด้วยกันแล้วก็เอ็นดูเขา อะไรที่เป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่ล้ำเส้น หรือเขาเล่าเรื่องความลับอะไรให้เราฟัง เราก็ไม่บอกพ่อเขา เรารู้สึกว่าพอเขาเคารพเรา แล้วฟังเขา เขาก็อยากจะเล่า เขาก็คุย เจอกันก็พากันไป ไปกินข้าวให้เขาสบายใจ ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ เชื่อว่าพ่อแม่มีความสุข ลูกๆก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ